พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ทองศักดิ์รองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านนี่มีประสบการณ์เยอะนะครับ ปีแล้วท่านเป็นประธานจัด เอเปก ซี อี โอ นะที่เมืองไทยก็โด่งดังนะครับนะก็คุณเวช นุชเจริญที่ปรึกษาการจัดงานนะครับ คุณฝนผู้จัดการนะฮะเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็เป็นห้างที่ มีคนเนี่ยนะครับ เดินเยี่ยมชมงานเนี่ยวันหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นคนนะครับ ก็ตะกี้ก็คุยกับท่านว่าแล้วแผนที่กำลังทำทำอยู่เนี่ยปีหน้าหรือปีต่อต่อไป Smart Money ควรอยู่ที่ไหน ท่านแนะนำว่าควรอยู่ที่นี่นะครับ ท่านผู้บริหารสถาบันการเงินแบงก์ non-bank นะครับ ทุกท่านแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาออกบูธเนี่ยนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมออกบูธนะทุกๆบูธนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่มาร่วมพิธีเปิดงาน อีเวนต์เทศกาลการเงินการลงทุนและการสร้างหลักประกันความมั่นคงในชีวิต Thailand Smart Money สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ปีนี้จัดเป็น ครั้งที่ สิบสี่ นะครับ ก็ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว กรุงเทพมหานครวันที่ แปด ถึง สิบ ธันวาคมนะครับ ก็มีสถาบันการเงินแบงก์ non-bank นะครับ ไทยเทศ ก็ล้วนกิจการชั้นนำของประเทศเนี่ยนะครับ ของเมืองไทยกว่าครึ่งร้อยนะครับ ที่มาที่นำผลิตภัณฑ์นะครับ มาการเงินการลงทุนใหม่ล่าสุดมาแนะนำบริการประชาชนนะครับภายใต้ธีมงานปีนี้ก็คือ Financial Literacy นะครับ ก็คือเพื่อให้มีศักยภาพประสิทธิภาพและความยั่งยืนสามารถรับมือกับสังคมโลกยุคดิจิตอลที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ
คัญแล้วก็ มีสีสันนะครับ ผมมีความยินดีอย่างมากนะครับ แล้วก็ที่ได้รับเกียรติมาร่วมเป็นประธานพิธีเปิดงาน Thailand Smart Money ของกรุงเทพในปีนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติครับ งานอีเวนต์ Thailand Smart Money เทศกาลการเงินการลงทุนเป็นหนึ่งในกลไกขับเคลื่อน ทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ต้องการวางแผนทางด้านการเงิน การลงทุนส่งท้ายปีนะครับ อีกทั้งยังเป็นโอกาสอันดีสำหรับผู้ประกอบการไทยได้เสาะหาแหล่งเงินทุนกับสถาบันการเงินชั้นนำ ของประเทศพร้อมทั้งหารือเติมความรู้กับผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน หรือ Financial Advisor นะครับ ซึ่งตรงกับธีมงาน Financial Literacy ของผู้จัดงาน Thailand Smart Money ที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
มองกล้องค้างไว้นะครับ จะได้ภาพดีๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ
และขอเรียนเชิญประธานการจัดงาน Thailand Smart Money และประธานเครือหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ย คุณรัฐกร อัสดรธีรยุทธ์เสียงปรบมือค่ะ และขอเรียนเชิญผู้อำนวยการฝ่าย Marketing Strategy ค่ะ คุณชาตการจันทร์ขจรขอเสียงปรบมือค่ะ
โดยทุกท่านจะร่วมกันทำพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นสำหรับธนาคารกรุงไทยเคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเรามาส่งสัญญาณนับถอยหลังไปด้วยกันครับ เริ่มที่ ห้า
ห้า
สี
สี่
่
สาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
และนี่คือธนาคารกรุงไทยเคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืน เสียงปรบมือดังๆ
พร้อมครับหนึ่งสองครับ ขอขอกดไลค์หนึ่งทีครับ ครับผมหนึ่งสองครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองครับ
เธอเดินเข้ามา รู้ทันทีว่าเธอต้องการใครสักคน ผ่านทางวกวน ขอให้เธอมาพักลงสักนาที สิ่งใดๆอาจจะสดใสเมื่อเราได้พบกันในวันนี้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอเมื่อเธอมีความหวังและเธอมีฉัน อยู่ใกล้ๆเมื่อไรที่มองหา จงมั่นใจ ฝากความรักที่มีความหมายไว้ที่ตรงนี้ โอ้และเธอมีฉัน ทุกเวลา จะคอยรักษา ไว้ให้ดี ทุกความรู้สึกที่มี ออมสินขอดูแล ทุกความรู้สึกที่แสนดี ออมสินขอดูแล
และนี่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่คือบูธธนาคารออมสินครับภายในงาน Thailand Smart Money กรุงเทพครั้งที่ สิบสี่ อย่างเป็นทางการครับ